กราบสวัสดียามค่ำคืน กระผมครูโบบุญพก สมาชิกคนรักกันมีกันใช้กันป้องกันชีวิตทรัพย์สินทุกท่าน วันนี้เราก็มาดูนะครับเนี่ย อันนี้ น้องเจลนะครับนี่หลานสาวครูโบปุนพกนะครับนี่วันนี้น้องเจลก็ จะมาลอง อันนี้อะไรลูกเขาเรียกอะไร
หม่าล่าค่ะ
มาล่านะครับ อันนี้สูตรอันไหนลูก
สูตรเจียวเองคิดเอง
สูตรน้องเจลคิดเองเลยเนาะขอรับในมาล่า ระยองใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ระยองนะขอรับ นี่ <coughs> เดี๋ยวจะ ตอนนี้กำลังย่างอยู่นะครับว่ามาล่า ของหลานสาวครูโบบุญพก ทักทายหน่อยทักทายหน่อยแล้ว
สวัสดีค่ะเรียนเชิญนะคะมาลองชิมหม่าล่า
นี่ ลองชิมมาล่านะครับอันนี้ยังไม่ได้ขายนะครับอันนี้ มา
เทียม
ลองชิมดูนะครับว่าทำแล้ว ว่าจะน่ากินหรืออร่อยไหมขอรับ ถ้าเราทำขายนี่ไม้เท่าไหร่ลูก
ไม้ละ10 บาทจ้ะ
ไม้ละ10 บาทนะครับ
แต่มันจะมีแบบเป็นปีกไก่อย่างนี้น่องปีกใหญ่ๆไม่ใช่น่อง
อันนี้ปีกอัน
ปีกละ 20
นี้20 ถ้าเป็นไม้เล็กๆก็ลูก
ใช่ ไม้ละ10 บาทหมดเลยค่ะ
ไม้เล็กๆ 10 บาท 10 บาทอย่างนี้10
standard 10 บาทหมดเลย
บาทหมดเลยนะขอรับ
ใช่ค่ะ
วันนี้มาลองตอนนี้เราอยู่ที่ เมืองกระบี่หลังโลตัสเล็กนะครับสี่แยกนกอินทรีนะครับ อันนี้ จะขายควบคู่ไปกับส้มตำใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อาหารอีสาน
อาหารอีสานอาหารทะเล
อาหารอีสานอาหารทะเลนะครับ
มีหม่าล่าปลาเผา
ครับ
หน้าลูกติดหน้าลูก
นี่ ทักทายนี่น้องเจลนะครับน้องเจล หลานสาวคูโบปุนพกนะครับ อันนี้กำลังจะย่างนะครับ นี่รสชาติ นี่
ต้องลองมาชิม
ต้องลองมาชิมนะครับ
ค่ะต้องลองมาชิม
ตอนนี้ เวลา6 โมงเท่าไหร่เกิดจะทุ่มหนึ่งยัง
จะทุ่มหนึ่งแล้ว
จะทุ่มหนึ่งนะครับเนี่ย มาสมาชิก ผ่านมาแวะนะครับเนี่ยสี่แยกนกอินทรีนะครับหลังโลตัสเล็ก นะครับ ตอนนี้มาลองชิมดูนะครับตอนนี้ หลานสาวย่างให้กับผมคูโบเป็นพกชิมนะครับว่าจะอร่อย นะครับสมคำร่ำลือไหม ว่ามาอยู่กระบี่แล้วจะขายได้ไหมครับ <laughs> เดี๋ยววันหลังนี่ต้องไปเรียนปืนนะลูกเข้าใจไหมเรียนปืนก่อนเรียนปืนเสร็จก็
ได้
นี่กำลัง นี่ก็จะกำลังจะเปิดร้านส้มตำนะครับร้านส้มตำ อีสานบ้านเฮาร้านลาวแท้ๆนะครับกับผมคุโบก็ พื้นเพก็คุณแม่ก็เป็นคนมหาสารคามเด้อมหาสารคาม นะครับ มาได้ครอบครัวอยู่กระบี่นะครับ ดูหน้าตาชัดๆชัดๆนะลูกดูหน้าตาร้านสาวชัดๆหน่อยนะครับ เจียวอายุเท่าไหร่ลูกตอนนี้
อายุ23จ้ะ
23นะครับ23
ทำหมาล่าขายตั้งแต่ตอนอายุ20หรอ
อ๋อทำมา3 ปีนะลูกทำมาล่าอายุแต่20อันนี้ครับเป็นเมนูส่วนหนึ่งของร้านที่จะขายส้มตำใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่โอเค
อยากให้มาลองชิมหม่าล่ากับเบียร์สด
มาล่ามีอะไรเอาแนะนำเลยลูก
ก็เป็นหม่าล่าเผ็ดร้อนเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเราจะเป็นของแท้ก็คือมันจะเผ็ดชาของแท้เลยค่ะจะไม่ได้เหมือนตามตลาดทั่วไป
ตลาดโอเคเนี่ยอันนี้
อยากให้ลองมาชิมดูค่ะ
ลองมาชิมนะขอรับ
ค่ะ